วิธีทำคลิปมาวินมาแวะอย่างนี้ทำยังไง มันไม่ยากครับผม ถ่ายหลาย ๆ ฉาก หลาย ๆ ตอน อันนี้ผมไปถ่ายแค่ สาม ที่นะครับ เคล็ดลับขอแค่มีความกล้าเท่านั้นแหละ ง่ายเลย มันไม่ได้ตัดต่ออะไรมากครับผม แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ฉากที่หนึ่ง ฉากที่สอง ฉากที่สาม เนี่ยครับผม แล้วเราก็เอามาต่อกัน วิธีที่จะให้เนียนหน่อยครับผม เราก็ตัดเสียงรบกวนออกไปให้หมด สิ่งที่เราไม่ชอบนะครับ แล้วเราก็ไปใส่เพลง คราวนี้ก็มาที่ฟิลเตอร์ครับผม เอาพื้นฐาน บี หนึ่งเจ็ด แล้วก็อันนี้ครับผม ให้มันสีเดียวกันนะครับผม เนี่ยแค่เนี้ยง่ายๆ ไม่ยากครับผม แล้วก็ <laughs> อยู่เรื่องราวดีๆมีเยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม